โอเคนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกแล้วครับผม เย้ฮู้ฮู้นะครับนะก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสับเกม tab เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา ซึ่งในวันนี้เราไม่ได้จะมาสร้างตัวละครกันแต่อย่างใด แต่เราจะมาแจกเผ่าและ challenge ของ Demon Slayer นั่นเองครับผมตบมือสิครับรออะไร หลังจากที่เราได้สร้างสองอย่างนี้มาเป็นเวลายาวนานนี่ผมนะ ผมว่าวันนี้เนี่ยถึงเวลาฤกษ์งามยามดีที่ผมจะทำการแจกให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ลองเล่นกันแล้วนั่นเองครับผมนะอ่าที่โอ้โหที่ผ่านมาเนี่ยเราได้สร้างตัวละครกันมาอย่างยาวนานครับผมนะแทบเรียกได้ว่าแบบสร้างมาแล้วแทบทุกตัวละครเลยทีเดียวเชียวก็แบบนะถือว่าแบบเออก็ยอมใจตัวเองเหมือนกันนะสร้างแม่งได้ทุกตัวเลย ซึ่งขอบอกก่อนเลยนะครับผมนะว่าไอ้เจ้าเผ่าเนี่ยคือผมเป็นคนสร้างคนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือถ้าเกิดว่าเกิดข้อผิดพลาดประการใดไป ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับนะคือแบบเออมันก็สร้างจากคนเดียวก็นั่นแหละครับนะส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่านำไปปรับแต่งเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดและนำไปปรับแต่งได้หรือไม่ก็สามารถกดตัวไอมุมขวาบนย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆแล้วสร้างตามได้เลยนะครับผมนะยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับโอเคนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการโหลดเลยดีกว่านะไปไปกันเลย โอเคครับนะขั้นตอนแรกเลยนั่นก็คือต้องเข้าเกมก่อนนะครับผมนะคือถ้าไม่เข้าเกมมันก็โหลดไม่ได้นะครับนะโอเคนะพอเราเข้าเกมเนี่ยเราก็จะมาอยู่กันในหน้านี้นั่นเองครับนะหลังจากนั้นเนี่ยให้กดที่คำว่า workshop ครับนะอ่าเสร็จแล้วก็กดคำว่า browse online content อ่าแล้วก็จะมาอยู่ในหน้านี้นั่นเองครับผมนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะโหลดตัวละครก่อนเนี่ยให้ไปที่ปุ่ม faction ด้านบนครับผมนะเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมทำการ search คำว่า demon slayer by เค ที จี แซด ครับผม นี่โอ้โหแล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนั่นเองมันนี่นะโอ้โหแม่ปกสวยจริงๆเลยนะครับนะอันนี้ก็อวยตัวเองไปหน่อยนะครับผมนะนี่ก็จะแบบว่าเป็นรูปที่แบบมีปกสวยๆอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองครับผมนะของผมเนี่ยจะเขียนคำว่า by เค ที จี แซด หรือว่า by koontanggamer สี่ไว้นั่นเองครับผมนะโดยวิธีการโหลดก็เพียงแค่กดเข้าไปครับผมนะและกดกระดิ่งตรงนี้อ่าแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะสนับสนุนผมเนี่ยกดกระดิ่งตรงนี้ไม่พอสามารถกดกระดิ่งที่ในช่องได้เลยนะครับผมนะแม่ขายของจริงๆเลยเมื่อเรากดกระดิ่งแล้วเนี่ยมันก็ทำการดาวน์โหลดครับนะแล้วเราก็จะสามารถเล่นได้เลยนั่นเองครับนะอ่าซึ่งก่อนอื่นนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเข้าหรือยังนะครับก็สามารถกดเข้าไปที่คำว่า custom content เนี่ยนะแล้วก็ไปดูที่ faction ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพอเรากดที่ดาวน์โหลดเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้นั่นเองครับแต่ว่าเออผมไม่มีนะเพราะว่าเออผมผมสร้างเองแล้วมันจะโหลดของตัวเองทำไมวะโถจบไปนะครับสำหรับ faction หรือหรือว่าเผ่าตัวละครนะครับนะต่อมาครับนะเราจะมาดูกันที่การดาวน์โหลด Challenge กันดีกว่าครับนะซึ่ง Challenge เนี่ยก็คล้ายๆกันครับแต่ว่าเปลี่ยนจาก Faction ให้เป็นแคมเปญนั่นเองครับผมนี่ก็คือจะอยู่ที่ปุ่มที่สองตรงนี้เลยนะครับผมนะโอเคนะพอเราเข้ามากันในหน้านี้เนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมทำการ search เหมือนเดิมนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผู้ท่านผู้ชมจะต้อง search คำว่า Demon Slayer Challenge ครับผม นี่โอเคครับผมนะพอเกิดกับว่า Demon Slayer Challenge เนี่ยก็จะเจอนี่ครับผมนะ นี่เป็นไงครับนะโอ้โหปกสวยกว่าชาวบ้านเขาอีกแล้วนะครับแต่เออคือถ้าคุณคุณก็ไม่ต้องแปลกใจนะก็คือเอามาจากปกคลิปนะ คือไม่ต้องแปลกใจเลยนะเอาจากปกคลิปนั่นแหละครับผมนะนี่เป็นไงก็สวยโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขาแน่นอนครับผมนะก็จะเป็นแคมเปญที่ชื่อว่า Demon Slayer Challenge by เค ที จี แซด หรือว่า koontanggamerz เช่นเคยนะครับผมนะแล้วก็โดยวิธีการดาวน์โหลดก็เหมือนกันครับนะก็คือให้กดกระดิ่งตรงนี้ครับผมนะอ่าพอกดกระดิ่งตรงนี้เนี่ยแคมเปญนี้ก็จะทำการดาวน์โหลดครับผมนะพอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเนี่ยให้เราไปที่แคมเปญครับผมนะจากนั้นไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะแล้วเราก็จะเห็นนี่ครับผมนะนี่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะโอ้โหคือแบบว่าสามารถกดเล่นได้เลยแบบสะดวกสบายนะครับผมนะก็นี่แหละครับนะนี่คือสิ่งที่ผมพยายามสร้างมากว่าสามเดือนไหมเออสามเดือนน่าจะถึงนะนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะสร้างมากว่าสามเดือนเลยนะครับนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะชื่นชอบแล้วก็สนุกไปกับการเล่น challenge และตัวละครเหล่านี้นะครับนะก็แต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ว่าจะโหลด challenge หรือว่าเผ่าของผมเท่านั้นนะครับแต่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถนำวิธีการนี้ไปโหลดของคนอื่นก็ได้นะอย่างเช่นเวลาผมของโหลดของคนอื่นเนี่ยผมก็เข้าไปที่ faction แล้วก็พิมพ์ว่า demon slayer เนี่ยมันก็จะขึ้น faction หรือว่าเผ่าตัวละครมาเยอะแยะให้ท่านผู้ชมสามารถเลือกโหลดได้ตามใจชอบเลยนะครับนะคือว่าอารมณ์แบบแบ่งปันอะว่างั้นเถอะนะโอเคครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับนะโอ้โห แหมชอบจริงๆเลยปกอะโคตรสวยบอกตรงโอเคนะครับนะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเผ่าและแคมเปญดาบพิฆาตอสูรของเราเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะก็นี่แหละครับนะนี่คือสิ่งที่ผมพยายามทำมาตลอดกว่าสามเดือนนะครับนะในวันนี้ก็ได้แจกให้ท่านผู้ชมลองเล่นแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดไปเล่นกันเยอะๆนะครับผมนะโดยใครที่สามารถเอาชนะ challenge ของผมได้เนี่ยก็สามารถแบบมาคอมเมนต์อวดกันได้เลยนะครับนะเต็มที่เลยนะก็ส่วนคนที่อาจจะแบบติดขัดหรือไม่ผ่านเนี่ยก็สามารถกลับไปย้อนดูไลฟ์สดที่ผมได้เล่นผ่านไปแล้วนะครับนะก็สามารถไปดูเป็นแบบตัวช่วยได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ผ่านด่านไหนก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมนะก็และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์ต่างๆนะที่จะนำเวิร์กช็อปที่ผมสร้างไปเล่นเนี่ยก็ใส่เครดิตไว้ให้ผมนิดนึงแล้วกันนะครับนะก็ถือว่าเออเป็นการแบบร่วมด้วยช่วยกันนะเนอะกว่าจะสร้างได้ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับผมนะก็โอเคนะครับสวัสดีผม koontanggamerz ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็โอเคสวัสดีผม koontanggamerz ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บายจ้า